เขาของพวกนายแล้วนายไม่น่าเดิน
อ่ะ โอเคนะมาต่อ part สองนะครับ ตัดปุ๊บถ่ายต่อเลยนะโอเค
เฮ้ยโอ้โหหลาเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ
เฮ้ยทางซ้ายรถเครื่องเอ้ยรถรถกระบะแดง
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยโอ้โหมันวิ่งออกมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
ทางทางทางขวาพวกนายอ่ะขวาขวาพวกนายอ่ะเออมี
สีแดง
มันไปแถวแถวฮอตกอ่ะ
กระบะแดงอยู่ กระบะแดง
นั่นไง
นู่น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 
มีเอ้ยล้อแตกล้อแตกกระบะแดงน่าโจมตีมากเลยล้อแตกอยู่คนเดียวด้วย
เอ้ยเอาไงดีไปเขาลูกนั้นดีกว่า
เฮ้ยจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้วมันจอดแล้ว
เฮ้ยมันจอดแล้วมันจอดแล้วมันกำลังจะขึ้นรถเครื่อง
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
เฮ้ยยิงยิงยิง
เดี๋ยวเรารอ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 มันออกจากรถมา
มันกำลังขึ้นรถเครื่องอยู่มันกำลังขึ้นรถเครื่องอยู่
มันโดของนี่มันโดของหลังหลังรถนี่
กำลังซ่อม เออเออน่าจะใช่ เหมือนมันจะเปลี่ยนด้วยแหละ
กี่กี่เมตรตรงนั้นกี่เมตร
เออมันซ่อมล้อมันซ่อม มันซ่อมล้อมันซ่อมล้อมันซ่อมล้ออยู่ เออขึ้นรถแล้ว
โห
ล้อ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 พังข้างหนึ่งใช่ไหม
ระบุเมตรไม่ได้
ล้อล้อล้อเสียข้างหนึ่ง แต่รถถึงนี้ก็น่าจะประมาณแปดร้อยมั้งเออ
อืม แปดร้อยหกร้อยครับประมาณนั้น
โอ้ย้อนแสงมุมไม่ดีเลยครับ
ขับแบบล้อแตกเนี่ยนะบ้าจริง
ผมว่าไปอีกเขาหนึ่งเอาไหม
ไปด่วนเลยครับตรงนี้มันยิงยากครับ มุมอับก็เยอะ
ไป
เฮ้ยรถหุ้มเกาะไปทางซ้ายซ้ายของไอ ทางวิ่งเครื่องบิน ไป
นี่ถ้าเราไปดักตรงไอ้โดม airfield ตรงนั้นนี่หืม น่าได้อยู่สองสามศพ
ปัญหาคือ เราจะเจอเซอร์ไพรส์ข้างหน้าหรือเปล่าครับตรงนี้ก็น่าซุ่มมากจนคนเยอะ
อืม
ใช่
มากเลย
เอาเอาเคลียร์ที่เคลียร์เคลียร์ทีละจุดดีกว่าภูเขาที่บูมกับบูมกับแก๊ปแล้วก็เราเคยซูมตรงนั้นจำได้ปะ
ตรงนี้คนมันเยอะนะเซิร์ฟนี้ เฮ้ยกระสุนปืน มีคนยิงปืนอ่ะ
ฮะ
ใช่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 มีคนยิง
มีคนยิงอยู่ใน airfield เปล่าใช่ป่ะ
ไอ
ลอสคิวไปละ
เขาลูกที่แก๊ปกำลังไปอ่ะมีอะไรปะ
แก๊ปกำลังไปเหรอไอเขาลูกที่เราเคยซุ่มปะ
อ่ะฮะ ใช่ใช่
เดี๋ยวดูให้ เรามองจากยอดเขาแล้วไม่มี
ตอนนี้เห็นพวกเราวิ่งกันอยู่ไหม
นายวิ่งอยู่ตรงไหนวะ
ไม่น่าจะเห็นกันเราจะวิ่งผ่านพุ่มไม้อย่างเดียวเลย
อืม
ตัวมากมักจะไม่เห็นอ่ะเราสองคน
ผ่านผ่านถังขยะยังอ่ะ
โอเคแก๊ปตรงนี้ได้เลยนะ
แต่นี้ก็ซุ่มได้นะครับแต่ว่า
เฮ้ยด้านหน้าเราไอ้เหี้ยเอ้ยต้นไม้
ซุ่มไปก่อนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์ฝั่งนู้นนิดหนึ่ง
แหมตกใจต้นไม้
เอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยทำไมผมกดวิ่งค้างวะเนี่ย
กดตัววีกดตัววีกดตัววี
ตัวเนี้ย ก็ตกใจวิ่ง
อยู่แถวนั้นนะไม่ต้องไม่ต้องตามมาแล้วอยู่แถวนั้นเดี๋ยวก็เคลียร์พื้นที่ข้างหลังก่อน
อืม
เดี๋ยวมีใครมาซุ่มดักหลังเรา
ไหนกันวะ
มีอยู่ตรงพุ่มไม้
มาเยอะนะ
อยู่ตรง ตรง airfield ที่ยื่นออกมาอีกฝั่งนึงอ่ะ
พอจะบอก พอจะบอกพิกัดได้ไหม
สุดฝั่งพอดีอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่หมอบก่อน
รถคันสีแดงกำลังแว้นอย่างเมามันนะโอ้โหตอนนี้เลี้ยวไปแล้วครับเลี้ยวไปแล้วครับอือ
บอกพิกัดได้ไหม
เฮีย
กำลังยิงกันอย่างเมามันเลยในฟิล
เดี๋ยวผมดูรถ
กัดอะไรกัน
ตอนนี้อยู่ อ่าเปิดแมปมานะครับตรงข้ามสุดของอันเล็กๆที่เป็นทางแบ่งลงไปเห็นปะที่เป็นน้ำเข้ามา
รถคัน
บอก
เป็นท่าเรือ
สีแดงครับ
เฮ้ยรถคันสีแดงไปไหนนะ
รถคันสีแดงวิ่งวิ่งวิ่งดิฟอยู่ฮะเห็นไหมฮะ
โอ้กำลังดีโอ้ไม่ลงสักทีอะ
บอกพิกัดที่ ศูนย์ศูนย์เท่าไหร่เอาเอานับบนก่อน ซูมเข้าไปบอกพิกัดที่
น้ำปน แป๊บนึง
ศูนย์เท่าไหร่ ดูเป็นไหมเฮ้ย
อยู่ที่ ศูนย์สองสองครับ
ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ห้าสองป่ะ
อ่าฮะศูนย์ห้าสองครับ
โอเค
ตรงนั้น
ศูนย์สองศูนย์ห้าสอง
อยู่ตรงจุดสี่ร้อยเมตรพอดีครับที่ผมติ๊กไปนะ สี่ร้อยถึงห้าร้อยครับ
วัดระยะกันนะครับ
ตอนนี้เห็นรถสีแดงข้างหน้าเราตรงโดมเห็นไหม
โอ้ทำไมตรงนั้นรถเยอะมากเลย
เฮ้ยใครยิงกัน
เอ้ยรถสีแดงจอดแล้วครับจอดแล้วจอดแล้ว
จอดมายิงนะรู้สึกจอดมายิง
ทำไมดอดดอดเราดูไม่ค่อยไกลอะมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเสียงปืนนี้
สองคนนะครับสองคนนะครับ
โอ้ยิงไม่โดนฮะ
ระยะประมาณหกร้อยนะครับโอเควัดแล้วมีคนขวาเห็นไหมครับขวาขวาหลัง
แมนดิกแมนดิกเห็นไหมฮะ
เสียงปืนนี่เป็นเสียงปืนพวกนายบอกว่า
ใช่ครับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อ๋อเราเห็นจอห์นฟาร์เมอร์แล้ว <laughs> น่ายิงจริงๆ
ใช้กระสุนหัวสีแดงระวังเจอนะครับเห็นได้เด่นมากครับ
เออเราเราเห็นนะเห็นกระสุนนะพอดี เราเห็นกระสุนเลยนะเมื่อกี้ เปลี่ยนก่อนหน่อยได้ไหม
เปลี่ยนเป็นสามสิบ STANAG ดีกว่า
ใช่ผม
ตอนของผมมองไม่ค่อยเห็นนะ
หาที่กำบังแล้วครับ ถึงมองสวนขึ้นมาก็ไม่น่าจะเห็นผมนะครับหาที่กำบังนะครับ
พอเราอยู่ในพงหญ้ามองยาก
เดี๋ยวเรา เอ้ยนายนายนายตรงข้ามพวกนายตรงไอ้เนี่ยที่จอดที่จอดเครื่องบินใช่ไหมมีระหว่างนั้นนั่นมีคนวิ่งที่ภูเขาเห็นป่ะรถสีขาวอ่ะ
ฝั่งไหนครับ
ไอ้ตรงไอ้ตรงทางซ้ายของพวกนายไอ้ตรงวงกลมอ่ะวงกลมลูกบอลอ่ะ
อ๋อฮะอ๋อ
อ๋อตรงลูกบอล
เออ
เห็นแล้วครับ
นะครับ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละเห็นป่ะ
เห็นเลยครับ
อยู่เยอะนะอยู่เยอะนะมีคนถือบาซูก้าด้วยอยู่อยู่หลังที่จอดเครื่องบินอ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วครับตัวตรงเนี่ย
หลังที่จอดเครื่องบินอ่ะ
โอ้มีคนถือบาซูก้า
นั่นแหละนั่นแหละ
เออตายไปแล้วตายไปแล้ว
โอเคครับผมฆ่าแล้วผมฆ่าแล้วตรงนี้ผมฆ่าแล้วนะครับ
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึงกำลังวิ่ง
ยังเลยคนนึงยังเลยคนนึง
อีกคนนึงไม่รู้ยิงมั่ว อีกคนนึงถือปืนพกครับ
นี่เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาจะแหลกนะครับอ๋อแหลกจริงๆด้วยครับเหมือนแหลกครับ
เหมือนเขาจะด่าว่า เหมือนเขาจะด่าพวกนายนะ
ตายแล้วตายแล้ว
ฟักสิก
เขาตายแล้วครับ
ฟักซิก
อีกคนรู้สึกจะแหลกนะผมยิงไปตั้งนานแล้วจนผมหยุดยิงแล้วเขาเข้าตายเลย
ตายแล้วครับตอนนี้
ตรงรถคันแดงผมฆ่าเรียบร้อยแล้วนะ
เออตอนนี้ก็ ก็ตาย ก็น่าจะปลอดภัยแหละเพราะพวกนี้เว้ยแต่พวกนี้เอออยู่เยอะอยู่
ใช่
ก็ลงมาช่วยผมหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยนะพวกนายอยู่ตรงนั้นกันก่อนก็ได้ให้เราเดินไปสำรวจเอาให้เอา
โอเคโอเค
เอาทำไมวะ
ใช้ STANAG ดีกว่าเยอะเลยว่ะ
ใช่ครับ
ยิงไป
กระสุนหัวนี่
ได้ตัว
ไปมี dot แบบพวก sniper ไหมอ่ะแบบซูมไกลๆมองไม่เห็นนะ
ชัดเจนมากครับ
dot เนี้ย
เฮ้ยฝาก
อะไรนะ
ฝากฝากดูคุ้มกันด้วย
ทอดดี้จะเอาอะไรนะ
เอาแบบพวก dot แบบซูมไกลๆมีอ่ะ
โอ้โหมาเอาดิมาเอาดิ
เฮ้ยพวกนายช่วยช่วยช่วยซูม
อยู่ที่หลังเนี่ย
ซูมซูมดูเรา
ดู
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่อยู่ตรงไหน
สิซูม อยู่ใช่ไหม เนี่ยก็ก็ลงจ่ายตรงนั้นแล้วเห็นป่ะ
ตะแก๊สอยู่ตรงไหนอ่ะผมอยู่ใกล้ๆบูม
ยังเห็นยัง
เดี๋ยวไปหากันแหละโหทอดดี้ไหนนี่หาที่ซุ่มเราไม่เจอเนี่ย
เห็นยัง เฮ้ยเห็นเรายัง
แต่ไม่เจอ
ยังเลย
สตี้สตี้เห็นเราป่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เอา
หันหันมาทางขวาหันมาทางขวาขวานายนะ
ข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวให้ทอดดี้เอา scope ก่อนทอดดี้เอา scope ไปอยู่ข้างหลังเปิดเป๋า
ไอ้ที่ว่าเดินเดินอยู่คนเดียวเดินเยอะหัวเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
มองทางขวาทางลานกว้างอ่ะลานกว้างทางขวาอีกนะขวาขวาคือตรงกลางของลานบินอ่ะน่าจะมีแท้งน้ำสองอันเอ้ยสี่อันที่ว่ามีอันกว้างอันกว้างเตี้ยกับสูงสูงยาวอ่ะ
เฮ้ยมีคนเดินครับมีคนเดินมีคนเดิน มีคนเดินเข้าไปในบ้านเห็นไหมเห็นไหมตรงโดมอ่ะตรงโดมอ่ะ
โดมข้างหน้าเราเหรอ
ทอดดี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทอดดี้เอาเอาไปยังเอาไปยังเร็วๆดิ
ใครอยู่รถ
ไอ้ป่าตะแก๊สอ่ะ
มันจะวิ่งไปตรงรถสีแดงแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เออเอาไปเร็วๆ
อ๋อ thank you
ได้ไหมใช่ไหมไปแล้วนะ นานมากเดี๋ยวเจอที่ซุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะวิ่งไปที่รถสีแดงแล้วครับเห็นไหม
โอเคกำลังหาเป้าอ่ะ
เฮ้ยมันมีใครยิงกูอยู่อ่ะ
เป้าเคลื่อนไหววิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซก
กูวิ่ง กูกู กูยิงเรียกเอ้ยกูวิ่งวิ่งล่าแม่น้ำอยู่นะตอนเนี้ย เห็นป่ะ วิ่งเลียบชายฝั่งที่ว่า ตรงเนี้ย ไอฟิล
อ้าวทำไมมัน ก้มลงไปตายวะเฮ้ยหรือว่ามัน
ก็ตายไง
หรือมันหมอบวะมันหมอบมันหมอบมันหมอบ
หอบนี่หว่าชื่อยังไม่ตายเลย
ยิงยากยิงเย็นเหลือเกินตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยทำไมคนคนคอนเน็กมาเต็มเลยวะ
เอ่อ มีคนอยู่กลางกดตัวบีอ่ะกดตัวบีอ่ะเห็นไหมมันมันทำท่าตัวบีใช่ใช่
เฮ้ยมีคนมีคนอยู่ ตรงนี้ใครตรงนี้ใครวิ่งเลียบแม่น้ำใคร
เราเราเองเราเอง
โอเคโอเคโอเค
แม้คนนั้นไม่ใช่เก็บเลยนะระยะประมาณหกร้อยไป
เออระยะประมาณหกร้อยนั่นน่ะกำลังวิ่งอยู่
ไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยห้าร้อย
ไก่อยู่ตรงหน้ามึงเห็นไหม
อ่ะ
ตรงแถวแถวโดมอ่ะตรงแถวโดมด้านหน้ามึงเลยอ่ะมันจะมีคนอยู่
กำลังดูอยู่
หมอบเลยใช่ไหม
มอบอยู่มอบอยู่
มันจะมีคนอยู่ด้านหน้าอยู่นะ แต่แถวถุงเงินเห็นไหม
อ่าอ่า
แต่ตอนนั้นอ่ะมันจะมีคนอยู่
ฝั่งขวามี rifleman นะครับระวังด้วย
ไหนไหมมันวิ่งไปที่รถเลยเห็นไหม
ระยะสี่ร้อย
ยังไงยังไงยังไงหมอบอยู่ถุงเงินอ่ะ
ตายตายแล้วบอกด้วยนะจะไม่อยากเข้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปสู้
ยิงไม่โดนวะเฮ้ย ยิงยากยิงเย็นเหลือเกิน ยังไม่อยู่ตรงถุงเงินนะ
อ่า นั่งอยู่เหรอ
มันหมอบอยู่นี่
อีกคนก็ยังซุ่มอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโดนอื้อหือ เฮ้ยโดนยิงอ่ะ
แต่ทางไหนอะ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
โอ้โหใกล้ๆเลยอยู่อัดกันอัดหน้า
ทัตตี้ทัตตี้ทัตตี้กูกูกู
อ๋อ
ดีดีคนไหนคนไหน
นี่เปล่าถือปืนบล็อกแป๊กอะ
โอ้โหโดนตุ๋ยเลยฮะ
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนหากันไม่เจอเราวิ่งก่อนแยกก่อนเลย ออกมาจุดนั้นก่อนแล้วหันไปสวนให้หมดเลย
โอเคเดี๋ยวผม respawn ไปก่อนนะโอ้โหแม่งเจอตุ๋ยยุนได้ไง
ผมไม่มียานะครับเลือดเหลือสามสิบ
มันใช้ปืนบล็อกแป๊กตุ๋ยใช่ป่ะบูม
อืมมันตุ๋ยข้างเลยใกล้ๆเลยกระสุนนะอัดหน้าเลย
นี่ไง ยิงยิงไปแล้ว
โอ้
เกิด
ยด้วยความแหลกครับยิงมันตายก่อนแล้วแท้ๆ
สแกปออกออกจากพื้นที่นี้แล้วใช่ป่ะ
ออกแล้วครับออกแล้วครับเลือดเหลือสามสิบครับ
โอเค
กำลังกลับไปที่เดิม
ไป
โอ้
นะครับเคลียร์หมดยังครับ
เดินหา
ผมดูแล้วเนี่ยผมฆ่ามันเรียบร้อยแล้ว
อยู่แคมป์ล่างสุดเดี๋ยวขอ respawn respawn หน่อย
โอเคครับนี่นี่ใครครับ ใช่ไหมครับ
มันถือปืนบล็อกแป๊กมาตุ๋ยหลังเลยตะกี้
ฮิวฮิวเลือดนะครับมีไหมครับ
มีมีฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ <laughs> เป็นอะไรกับแคมป์โลแกนวะ
โอ้โหแม่งเจอเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
คาดว่าน่าจะ spawn มาจากอ่าแคมป์โรเชสนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมา airfield นะก็เลยดักหลังเราได้
ยิงตาย
โอเคผมอยู่คิวฟาร์มเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิวฟาร์มมีใครอยู่ตรงนั้น
มีอีกไหมทัตตี้ยังไม่ครบเลยอีกสิบ
อ๋อ ทำไมผมกดได้ เต็มที่แล้วเนี่ย
โอเคเต็มแล้วครับ thank you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่แคมป์โลแกนอีกแล้วเฮ้ย
นี่โบมั้งนี่ตบโบมั้ง
ระเบิดจากไหน
ใช่ใช่เคลียร์เลย
ไอ้ด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยส่งเงินนะที่ผมยิงไป
สบูมในกระเป๋ามีแม็กอยู่นะเอาไว้ได้เลย แม็กร้อยนัดทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อเอาเลยแล้วกัน
ผม ในมาร์คผมยังไม่มีใคร
อือหือ อ้าว ขึ้นมาทำไมเจอแต่
เป็นจุดกัน เป็นจุดกันก่อนไหมสักแก๊ป
แป๊บหนึ่งนะครับเอาปืนทำไมเอาปืนไม่ได้นี่
เดี๋ยวมันจะรู้ว่า
ตอนนี้บูมอยู่ในคิวฟาร์มนะ
ใส่ใส่ปืนไม่ได้ฮะปืนบูมอ่ะ
ใส่ไม่ได้เหรอ
สแก๊ป เป็น medic ใส่ใส่ไม่ได้หรือเปล่า
เอ๊กระตุกนะครับแป๊บหนึ่งครับไม่รู้ค้างหรือเปล่า
เออเราเราเราใส่ใส่นี่ไม่ได้เหมือนกันไอ้ first kit first aid kit อะ ใส่กระเป๋าไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหเจอกลหนักแต่ใส่ไม่ได้เสียดายมาก
ค้างครับหน้าจอค้างไปแล้วครับตอนนี้
ยังนะยังวิ่งอะไรปกติ
ไม่เคยเน็ตผมมีปัญหาหรือเปล่า
โอเคนะครับก็จบกันก่อน
อ่าตัวหายแล้วครับ <laughs> วิ่งตัวหาย
อ้าว ตัวหายแล้วนะ
ใครเป็นบ้าง
คงจะเป็นบั๊กแล้วตอนนี้ก็ขอ
เอ้ยตัวหายตัวหาย
จบ part ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเกิดอาการทางเซิร์ฟนะเดี๋ยวเพราะว่ามีโอกาสที่จะมาถ่ายใหม่นะครับใน part ที่สามนะโอเคครับขอบคุณมากครับผม